เฮ้ยเอาเตอร์ไปไม่ต้องมามันหลุดกล้องตีใส่ให้เขาดิ
เอา ลุงตีใส่ให้
ไม่ได้ยิงแล้วหมดเวลา
เดี๋ยว
ยิง เอ้ย
นี่รอนี้ป่ะ
เอายิงมายิง เอ้ย จะยิงจะยิงจะยิง หนึ่ง สอง เฮ้ยโอ้ย นี่ไปยิงหันมาตรงไปไกลๆยิง ทางนี้
ยิงสิ
ทางนี้เฮ้ย เอาได้ได้ยิงยิงหมายิงหมา ยิงสอง สองได้ยิง
เข้าตา
ไม่ต้องมายิงหมา ยิงเอายิงยิงอย่าเอาความผิด ไปเลย ไปแล้วนะคะถูกทำร้ายร่างกายเตอร์ทำร้ายร่างกายป้าเหรอ
ยิงยิง ยิงกดยิงสิ
เตอร์ ครับก่อนครับก่อนครับครับก่อนเร็ว
ครับก่อนเลย
ครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย